สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการแบ่งจ่ายค่าโทรศัพท์นะ แบ่งชำระจ่ายค่าโทรศัพท์นะเหมือน True Pay Next นะครับที่เราสามารถจ่ายเอ่อสินเชื่อ True Pay Next ได้นะ แบ่งจ่ายค่าโทรศัพท์ยังไงนะครับ วิธีการแบ่งจ่ายก็คืออย่างนี้เลยค่ายจะเป็นค่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move นะเราสามารถแบ่งจ่ายได้นะครับ เราก็กดเข้าไปที่จ่ายบิลนะครับ ตรงนี้เราต้องมีเงินในบัญชีนะ อย่างเช่น เราใช้แอปธนาคารรายจ่ายก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารนะครับ แอปธนาคาร ที ที บี หรือแอปธนาคาร K Plus นั่นเองนะครับ ก็คือกสิกรนะครับ อ่ะ ก็คือเราก็กดไปที่คำว่าจ่ายบิลตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และเรากดเข้าที่คำว่าเบอร์มือถือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เบอร์มือถือนะครับ นี่ครับ มันจะเจอตรงนี้นะครับ True Move S รายเดือน แล้วก็ ดี แท็ก แล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เราใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เข้าไปนะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะ ท่านผู้ชม อ่ะ นี่ครับ อย่างเช่นยอดเนี่ยนะครับค่าโทรศัพท์เนี่ย อย่างเช่นของแม่รายเดือนใช่ไหมหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์นะครับ เราจะแบ่งจ่ายอยู่ที่ประมาณ เนี่ยขั้นต่ำก็คือเขาให้ชำระอยู่ที่ห้าสิบบาทแบ่งจ่ายใช่ไหม อ่า เราจะแบ่งจ่ายประมาณหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมครับหนึ่งร้อยบาทมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ เราสามารถจ่ายได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเรามีเงินในบัญชีไม่พออย่างเช่นเรามีเงินในบัญชีแค่หนึ่งร้อยบาทหรือสองร้อยบาทหรือห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ ถ้าเรามีเงินต่ำกว่าสี่สิบบาทเราจะไม่สามารถจ่ายได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เราต้องใช้แบงก์อื่นจ่ายเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นแอป ที ที บี เอส ซี บี นะครับ หรือกรุงเทพนั่นเองนะครับ S เอส ซี บี ไทยก็คือไทยพาณิชย์นะ หรือกสิกรนั่นเองนะครับ กสิกรต้องขั้นต่ำห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หรือกรุงไทยนั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดเข้าเข้าไปที่คำว่าต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้กดต่อไปเห็นไหมเนี่ยก็คือเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลเห็นไหมครับ มันจะเป็นมานี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือการแบ่งจ่ายนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นมานี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เราก็มาพูดวิธีนี้ครับ อันนี้ผมไม่แบ่งจ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ สวัสดีครับ